วิธีการมาร์กหน้าอย่างถูกวิธี
ห้าจุด
ใช้ปริมาณเยอะไหมครับ
ก็ไม่มากเลย
ตามที่เห็นเลยนะครับประมาณ
ค่ะ บางมากไปก็ลอกไม่ออก รูปหน้าก็ไม่ได้ หนามากไปก็ไม่ดี ก็ลอกไม่ได้อีก มันไม่แห้ง
ครับ
เอาให้มันพอดีพอดี
ทำไมตรงนี้ดูแล้วเหมือนเยอะกว่าตรงนี้
ไม่ เดี๋ยวใส่ให้อีกเออ
อ๋อต้องพอๆกันโอเคครับ
เอาประมาณเนี้ย
ครับ
เหมือนจะเยอะแล้วแต่ไม่เยอะหรอกพอดีในการเกลี่ย
ครับ อ่า แล้วเราทำไงต่อครับ
เกลี่ยย้อน เริ่มจากใช้นิ้วนาง สองนิ้ว
นิ้วนางนะครับ
สองนิ้ว
ตบกัน
นั่งกันแล้วก็เกลี่ยย้อนมา ย้อนเลย ย้อนรุมขนเลยนะคะ ถ้าคนมีเหนียงก็ใส่ในตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่น้องเขาไม่มีค่ะ
ครับ
เขาต้องเด็กอยู่ ถ้าคนแก่ก็ใส่ไปเลย
อันนี้ถ้าเกิดผมอยากประหยัด ผมปรากฏว่าผมเอ่อใส่ตัวมาร์กเนี่ยน้อยเกินไป
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ลอกไม่ได้ ผล
คือบางมากจับแล้วขาดเลย
ใช่ใช่ ผลก็อาจจะหน้าอาจจะไม่ค่อยยกเนี่ย น้อยเกินไป บางอย่างมันน้อยไปก็ไม่ดีนะคะ
ครับแล้วในกรณีถ้ามากไปล่ะครับ
มากไปก็ไม่แห้งไง ลอกไม่ได้อีก มันก็ไม่ดีอีก
ครับ
ต้องพอดีพอดีอะค่ะ นะคะ อ่า ตามนี้ ตามรูปหน้านะคะ พยายามแบบเน้นทายกมาเงี้ย ให้มันมาประกบกัน ดูเล็บ โอเคไหม
อย่างใต้ตานี่เราไม่จำเป็น เอ่อตรงตาตานี่เราไม่จำเป็นที่จะต้องโดนเลยนะครับ
ไม่ต้องใกล้มากหรอก อืม อืม แค่เว้นไว้แค่นี้
โดย โดยเฉพาะตรงใต้คิ้วนี่ก็ไม่ต้อง
ไม่ค่ะ
อ๋อครับ
แค่นี้ แค่นี้แหละ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่ว มันจะพอดี ไม่น้อย ไม่เยอะ ลอกกำลังได้
ครับ
กำลังดีค่ะ ประมาณนี้ เก็บผมให้ดีๆหน่อย อืม น่าใส่ให้หมด ลอกได้หมด โอเคนะ โอเค เชื่อมกันแล้วอืม
Cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And out of sight, you look well on me, well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now. Now take you by the hand and you another dream.
Drink it if you can. Can you spend a little time? Time is slipping away, away from us, so stay. Stay with me, I can make, make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you came. You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now. Now take you by the hand, hand you another drink. Drink it if you can. Goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came, I'm glad you
ครับเข้าใจกันแล้วนะครับเพื่อนๆครับสำหรับวิธีการใช้ตัวมาร์กหน้า Luminesce ตัวนี้อย่างถูกหลักนะครับตอนนี้ต้องขอขอบคุณคุณนิหนามากๆเลยครับที่มาให้ความรู้พวกเราครับสวัสดีครับ
I fell on me, fell on me, and I decided you look well on me, well on me. So let's go somewhere no one else can see.